เท่ากับมึงมั่นใจยิงเลย
ป่ะ
ลองกันลองกันนะโอเค
เหมือนมันกำลังจะไปนะมอส
ตามไป
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ปะ
ออกวะออกค่ายทหารปะ
ระวังมันเข้าขวานะ
ก่อน เอา เข้าขวาเนี่ย
เฮ้ย โดนปะ
โดนเลยเฮีย
ยิงโดนสองเม็ด
เก็บเอเคมาได้แล้วกัน
โอ้ย
เหรอวะ เขาเก็บเอเคไปแล้วเหรอ
อ๋อโอเคนี่นี่โอเค
พี่อะไรมอส
ฟาร์มตรงไหนรวยๆวะ ขี่ม้ามาเหรอ
เออขี่ม้ามา
บ้านเราโดนบึ้ม
ใช่เหรอมอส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 เอาจีไปมอสเอาจีไป
ใช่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 เปิดผ้า ไอ้แถวนั้นมันเป็นบ้านเราไม่ใช่เหรอ ตัดลงมาลงมาลงมา
อ๋อเอากลับบ้านแล้วเอากลับบ้านแล้ว
โดนปะ
ดูว่าโฮมได้อะ
ไม่มันมีเสียงเปิดผ้าปะ
เสียงบ้าเสียงเลททางนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเปิดผ้าบ้านเราบ้านเราใช่เหรอ
นี่ไง เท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 
บ้านเราไอ้เหี้ย ไอ้มึงลงเล่าความสนไหน stop stop no no no
Stop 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 stop
โอเคเพื่อนโอเค
stop stop no no
ทำแบบสงสารด้วย
stop oh my god stop oh you stop oh my god
โอ้ โคตรปั่นเลยเฮียไม่ได้อยู่ปะ
ไปไหนวะมันเงียบวะมันเงียบเสียงเท้าอยู่มอสเยอะเยอะ
เฮ้ยเอ้ย
มาสองตัวได้มั้ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กี่ตัว
กูฆ่าไปตัวหนึ่ง ไม่รู้มีกี่ตัวนะ อุ้ยเฮียของเต็มเลย
ไหนวะมีตัวเดียวปะวะ
เดี๋ยวกูเก็บเข้าบ้านก่อน มันชื่อว่า เอส ซี ไน อ่ะ
ตัวเดียวดิ ไม่ใช่เอาตัว
ไม่ใช่ใช่ไหม ระเบิดผ้าสี่สิบหกอันในเฮีย
อ่ะเอาดิ
แดมเก็บหมดแล้วใช่ไหม
เออ
ไปดูของไปดู
เฮ้ยประตูระเบิดผ้าติดติดประตู
แดมไปดูของในกล่อง
เฮ้ยพอหัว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 จุดหัวจุด
ไอ้แดม ไม่ไม่มันมันตายปะน่ะ
ไม่ตายเว้ยเจ็บ
กูซ่อมแบบ
มาทำเลยขายก็ได้นะพูดถึงอะ
มีเหรอ
อยู่ ทำเลย ทาระเบิดมันต้องมันระเบิดยากใช่ป่ะ
เดี๋ยวติดไปประตูนอกก่อน ใช่หายมาเปิดแล้ว
เดี๋ยวคนเดียวชุบแก๊สชุบแก๊สชุบแก๊ส
โอเคโอเค
เดี๋ยวคนเดียวชุบแก๊สนะตอนนั้น ไม่เอาเดี๋ยวมอส
ไม่เห็นเราปะ
ที่จะบอก
เฮ้ยเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนไม่เห็นเรา
เปิดไม่เห็นนะ
เดี๋ยวกูวิ่งขึ้นเขาก่อน เฮ้ยมันเห็นไม่เห็น ไม่แน่ใจนะไม่เห็นปะ
เห็นไม่เห็น
ยังใช่
ใช่ใช่ภาพเห็นมันจะไม่มันจะไม่ติดระเบิดซีโฟซ้ำ อยู่ฝั่งนู้นอะมันอยู่ฝั่งหนึ่งอะฝั่งร้อยสิบอะ
กูย่องมาอยู่ กูกำลังย่องมา เดี๋ยวเราได้ให้มันปุ๊บแล้วเราเลทแม่งต่อเลย
หมดแล้วมันจะเตรียมเข้าบ้านแล้ว ให้มันเข้าให้มันเข้าไปเข้าไปยิงเลยมอสเข้าบ้านแล้วมอส
เดี๋ยวกูย่องมานะ
ยังยังยังกำลังเข้ามันกำลังแปะอยู่ ต้องอยู่ เห็นป่ะ
ตาย สวย สวยเปิดผ้าสิบสามลูกแล้วเราเลทต่อเลย
เหี้ย
กูช่วยกูช่วยเลท ว่ามีปะว่ามีเตียงปะ
รอบอยู่
คงงงไงเฮียมึงมาไง
เอาสิหมดแล้วเหรอ
ยังยังยัง ห้าร้อยแปดสิบ เบิดไม่น่าพออะไรเงี้ย ต้องฟาร์มกล่องแถวนี้บึ้มต่อแบบ
ฟาร์มอยู่นะ วางตัวแล้ว
เฮ้ย กูโดนยิงไอ้เหี้ยไอ้แดงยิง ตายปะ
โดนโดนโดนหลายนัดอยู่
มึงยังไง
เพราะว่ายังโผล่ที่ติดเลทมามาแล้วมามาเจอ
มา มามึงเอาปืนให้กู มีมีใครปะไม่ไม่มีนะ
ไม่มีเคไม่ได้เก็บมา
เราไม่เห็นมึงปะ
เห็นเห็นกูแล้วเห็นแล้วมันเจ็บอยู่มันเอาพกมา
อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านนะ
อยู่ข้างในบ้านเหรอ
ไม่รู้อะอยู่แถวตรงบ้านน่ะผมเข้าเข้าให้
น็อกนี่ไอ้เหี้ย
มาน็อกแล้วน็อกแล้วมาน็อกมาน็อกมาน็อก
โดนมายิงเนี่ย
เดี๋ยวไปยิง
เหี้ยของ
ป้ามอยู่ใกล้มอสอย่างเงี้ย มอสสุดเลยเคไปเอาเอาเอาไว้ให้กูด้วยแฟนทอมอะ
ฮะ
เอาไว้ให้กูด้วย เอาสุดคือกูด้วย
อ่ะ
มาอีกมอสเชื่อกูดิ
จากอะ โหเลยหลายประตูเลย วิจะเจ็บ ตาย มันเนียนนะ
ใช่เหรอ
เออชื่อคนละชื่อเลย
ของเยอะปะ
ยังยัง ใช้หลายลูกแน่เลยวะกว่าจะเพิ่มเสร็จ มีตีนคนนอนอยู่ชั้นเนี้ยน่าจะชั้น ชั้นสองแน่เลย แต่ก็ โหประตูเยอะจัด
พอวะ ไม่พอแน่เลยวะ
อืม เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวฟาร์มแถวนี้ปะ
เงียบเลยวะ
เดี๋ยวนี้น่าจะมีกล่องอยู่ มันเหลือไอ้หกลูกเอง
บอกฟังแล้วไม่เจอ
เฮ้ยมีคนเพิ่มอีกเหรอ ได้ยินปะ
บ้านใหญ่วะ
ได้ปุ๊บค่อยเอาระเบิดมันมาเอ้ยหนึ่ง
อะไร
กูได้ของของละ
ตายแล้วเหรอ
ได้ได้ได้มี airdrop เกือบสามสิบลูกเลย ช่วยเก็บหน่อย ได้อยู่ได้อยู่แดงได้อยู่ของได้อยู่อุ้ย ซี โฟ หกสิบหกลูกไอแดงรีบขึ้นมา ซี โฟ หกสิบหกลูก
บ้านบ้าน บิวบิวพ่อยังบิวอะ
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดประตูก่อน ไปดูของไปดูของ
โอ้ โอ้มอสเฮียคุ้ม มอส
ฮะ
คุ้ม
ผมจัดอะไอ้เหี้ย
รอทับพอไหม
ได้ได้ได้
ตัวยัง
เดี๋ยวปิดก่อน
ว่ากูกูคงกูคงทิ้งของที่นั่นแหละ ที่มือเลยมอส
เก็บของแล้วนะ
ชุดชุดไม่ต้องเก็บแล้วชุดอะ
อืม
เก็บเอเคนะ
ใช่
เอาสัก สองกระบอก